อังคะเมืองอังคะเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในจำนวน สิบหก เมืองครั้งพุทธกาลตั้งอยู่บนฝั่งใต้ของแม่น้ำคงคาในรามายณะกล่าวว่าพระเจ้าอังคะเนี่ยได้รับเชิญมาร่วมพิธีอัศวเมธของพระเจ้าทศรถแห่งอยุธยาและในมหาภารตะก็ได้กล่าวถึงพระเจ้ากรณะและพระเจ้าวาสุปมะว่าเป็นผู้ครองอังคะชาดกบางเรื่องได้กล่าวถึงการแข่งขันอำนาจระหว่างมคธกับอังคะครั้งหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินมคธเนี่ยพ่ายแพ้แก่กองทัพของอังคะและต่อมาอังคะก็สูญเสียอำนาจก่อนสมัยพระพุทธเจ้าและกลายเป็นส่วนหนึ่งของมคธในรัชสมัยของพระเจ้าพาติยะแห่งมคธซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเจ้าพิมพิสารซึ่งในครั้งนั้นค่ะได้เป็นอุปราชปกครองอังคะครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าเสด็จเยี่ยมอังคะหลายครั้งและครั้งหนึ่งเนี่ยเสด็จไปถึงอาปนานิคมซึ่งเป็นนิคมหนึ่งในอังคะอาปนานิคมเนี่ยตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำมหิเหตุที่เรียกหมู่บ้านนี้ว่าอาปนาก็เพราะมีตลาดอาปนานะคะเป็นจำนวนมากถึง สองหมื่น แห่งพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปเยี่ยมนิคมนี้แล้วก็ประทับที่ป่านอกเมืองก็ได้เทศนาโปรดผู้คนเป็นอันมากให้มานับถือพระพุทธศาสนาชตินเกนิยธนวดีแห่งนิคมนี้ก็ได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปค่ะอัญชนะค่ะตามพุทธประวัติกล่าวว่าพระเจ้าเทวทหะหรือพญารามราชกับพระนางปิยาราชเทวีเมื่อตั้งราชวงศ์โกริยะขึ้นแล้วมีผู้สืบสันตติวงศ์ต่อมาอีกหลายพระองค์จนถึงพระเจ้าอัญชนะและกนิษฐภาคินีคือน้องหญิงนะคะมีพระนามว่ากัญจนานะคะพระเจ้าอัญชนะก็ได้พระนางยโสธรามาเป็นพระมเหสีมีพระราชบุตรคือพระสุปพุทธะและพระทันทปานีและพระราชบุตรีคือพระนางมายาและพระนางประชาบดีหรือโคตมีค่ะอัมพปาลีค่ะนางอัมพปาลีเนี่ยเป็นหญิงคณิกาแห่งเมืองเวสาลีครั้งหนึ่งค่ะพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากได้ประทับอยู่ที่อัมพปาลีวันเมื่อนางทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้ามาประทับที่อัมพวันสวนมะม่วงของตนจึงให้เทียมรถม้าอย่างดีแล้วก็พาบริวารขึ้นรถม้าออกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมให้ฟังเมื่อฟังธรรมจบแล้วค่ะนางได้ทูลนิมนต์ให้เสด็จไปฉันภัตตาหารเช้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่นางรู้ว่าทรงรับแล้วก็ถวายบังคมกระทำประทักษิณและก็ลากลับไปในครั้งนั้นพวกเจ้าลิจฉวีเมืองเวสาลีค่ะเมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่อัมพปาลีวันก็พร้อมใจกันขึ้นรถม้าองค์ละคันออกจากเมืองเวสาลีพวกเจ้าลิจฉวีนี้แปลกนะคะบางพวกเนี่ยแต่งเครื่องเขียวล้วนบาง พวกก็เครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับเป็นสีเขียวหมดบางพวกก็แต่งเครื่องเหลืองบางพวกก็แต่งเครื่องแดงบางพวกก็แต่งเครื่องขาวเรื่องสีนี้นะคะในหนังสือบางเล่มว่าไม่ใช่เสื้อผ้านะคะคือกล่าวว่าพวกเจ้าลิชวีเนี่ยมีผิวพรรณต่างกันถึงสามสีพวกที่มีผิวพรรณเหลืองก็สวมใส่เสื้อผ้าเหลืองเครื่องประดับเหลืองพวกที่มีผิวพรรณเขียวก็มีเสื้อผ้าและก็เครื่องประดับเขียวพวกมีผิวพรรณขาวก็แต่งตัวด้วยผ้าขาวเครื่องประดับขาวที่ต่างกันไปนี้จะเป็นเพราะการแปลบาลีต่างกันหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะคะก็กล่าวไว้เพื่อเป็นข้อสังเกตนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะใน อี พี ก่อนนี้นะคะพระพุทธองค์ก็บอกว่าถ้าใครไม่เคยเห็นพวกดาวดึงส์ก็ให้ดูพวกลิชวีนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสมัยนี้ถ้าใครไปอินเดียก็ลองดูนะคะว่ายังจะมีเหลืออยู่หรือเปล่านะคะรถม้าของเจ้าลิชวีเนี่ยสวนกับรถม้าของนางอัมพปาลีกลางทางนางอัมพปาลีเนี่ยดูจะไม่ชอบเจ้าลิชวีอยู่แล้วจึงขับรถเฉียวเข้าไปให้รถเนี่ยกระทบกันเจ้าลิชวีนี่โกรธจึงร้องถามว่าขับรถอย่างไรให้มากระทบรถของพวกเรานางก็ย้อนตอบว่าเพื่อจะบอกว่าหม่อมฉันได้กราบทูลอาราธนาพระศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุไปรับภัตตาหารในวันพรุ่งนี้แล้วเจ้าลิชวีจึงอ้อนวอนว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยขอให้พวกเราได้ถวายภัตตาหารเถิดพวกเราจะให้ทรัพย์แก่เธอแสนหนึ่งกล่าวโดยสรุปค่ะนางอัมพปาลีเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเงินแสนตอบไปว่าอย่าว่าแต่เงินแสนเลยแม้จะเอาเมืองเวสาลีพร้อมทั้งหัวเมืองทั้งหมดหม่อมฉันก็ไม่ยอมรวมความว่าเจ้าลิชวีเนี่ยก็ต้องยอมแพ้แต่ยังไม่ยอมลดละค่ะขับรถม้าไปยังสวนมะม่วงเพื่อทูลถามพระพุทธองค์ให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งพระศาสดาทอดพระเนตรพวกเจ้าลิชวีมาแต่ไกลดูเหมือนธงสีต่างๆก็รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าใครไม่เคยเห็นเจ้าลิชวีก็จงดูเสียให้ถนัดตาจะได้นำไปเปรียบเทียบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ดังนี้แสดงว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็คงจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาดอย่างนี้สรุปความว่านางอัมพปาลีเนี่ยถวายอาหารแด่พระพุทธเจ้าและภิกษุได้สำเร็จและก็ถวายอารามอัมพปาลีสมความปรารถนาค่ะอัมพวันสวนอัมพวันของหมอชีวกะโกมารภัจอยู่ใกล้กรุงราชคฤห์ค่ะเหตุที่หมอชีวกะเลือกสถานที่นี้ก็เนื่องมาจากว่าสมัยหนึ่งนั้นนะคะหมอชีวกะเนี่ยมีหน้าที่ดูแลสุขภาพอนามัยของพระพุทธเจ้าให้สบายพระองค์แล้วถวายผ้าคู่สีวยกะนะคะซึ่งเป็นผ้าที่ทำมาจากแคว้นสีพีที่พระเจ้าจันทปัชโชตประทานให้ซึ่งก็เข้าใจว่าจะเป็นรางวัลที่หมอชีวกะเนี่ยไปรักษาพระองค์หมอชีวกะได้ถวายผ้านั้นแด่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงอนุโมทนาหมอชีวกะได้ฟังแล้วก็บรรลุโสดาปัตติผลจึงคิดว่าเราควรจะไปบำรุงรักษาพระพุทธเจ้าวันละ สองถึงสาม ครั้งแต่ที่เขาคิชกูฏก็ดีที่เวฬุวันก็ดีต่างก็อยู่ไกลไปมาไม่สะดวกถ้าอย่างไรเราสร้างวิหารถวายแด่พระศาสดาที่สวนมะม่วงของเราจะเหมาะดีเมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงสร้างที่อยู่กลางคืนที่อยู่กลางวันมีกุฏิ มณฑปเป็นต้นลงในสวนมะม่วงนั้นแล้วให้สร้างคันธกุฎีสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วทำกำแพงด้วยผ้าสีแดงสูงถึงสิบศอกแวดล้อมสวนอัมพวันเสร็จแล้วก็เลี้ยงพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานถวายจีวรและอาหารแล้วก็หลั่งน้ำสิโนทกถวายอัมพวันเป็นพระวิหารต่อมาหมอชีวกาเห็นว่าภิกษุสงฆ์นุ่งห่มด้วยผ้าบังสุกุลทำให้ลำบากในการหาผ้าจึงทูลขอพระพุทธเจ้าให้อนุญาตพระภิกษุให้รับผ้าจีวรที่ทายกทำถวายพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตทายกจึงนิยมถวายผ้ากันมากขึ้นอัมพัทเจดีอัมพัทลเจดีเมื่อพระมหินทเถระเหาะจากชมพูทวีปไปปรากฏร่างบนยอดเขามิสกะให้พระเจ้าเทวนัมปิยติสสะได้เห็นซึ่งต่อมาชาวลังกาได้เรียกที่ตรงนั้นว่ามหินทะเลแปลว่าสถานที่ที่พระมหินทเถระทรงเหยียบพื้นครั้นต่อมาเมื่อพระมหินเถระนิพพานก็ได้บรรจุพระธาตุไว้ในพระเจดีย์ที่เรียกว่าอัมพัทละเจดีย์ชาวลังกาเรียกว่าอัมพตาลวนาคือป่ามะม่วงและต้นตาลเจดีย์เนี่ยจะเป็นรูปลอมฟางแบบลังกานะคะสูงประมาณเก้าสิบฟุตบนยอดเขามิสกาก็มีหินโล้นก้อนใหญ่สูงประมาณยี่สิบห้าเมตรในสมัยโบราณเนี่ยจึงไม่มีคนเนี่ยขึ้นไปได้แต่ว่าในปัจจุบันนั้นทำบันไดหินกว้างประมาณสิบเมตรนะคะมีขั้นบันไดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขั้นค่ะสองข้างทางเนี่ยก็จะปลูกต้นลั่นทมดอกสีขาวปกคลุมทำให้เย็นสบายนะคะอาสดางคปาดค่ะเป็นชื่อเรียกการเคารพแบบหนึ่งของคนอินเดียหรือลังกาไม่พบบ่อยนักนะคะเพราะเป็นการแสดงความเคารพสูงที่สุดของสิ่งที่เคารพพระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยทรงเคารพต้นพระศรีมหาโพธิ์มากมีกล่าวถึงการแสดงอาการที่พระองค์เนี่ยเคารพต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อมเหสีสั่งให้โค่นต้นโพนั้นลงพระเจ้าอโศกเสด็จมาเห็นการกระทำนั้นแต่ไกลถึงกับประชวรพระวายโยด้วยความเสียพระทัยล้มลงเสนาอำมาตย์ต่างช่วยกันเอาน้ำพรมพระพักอยู่เป็นเวลานานจึงได้รู้สึกพระองค์แล้วมีรับสั่งให้สร้างฐานก่อด้วยอิฐขึ้นโดยรอบคือต่อไม้นะคะแล้วก็รดด้วยนมโคร้อยหม้อลงบนรากไม้นั้นเสร็จแล้วพระองค์ก็ทอดพระกายนอนเหยียดพระกรและพระชงให้แผ่ออกบนพื้นธรณีแล้วทรงกล่าวคำปฏิญญาว่าถ้าต้นไม้นี้ไม่คงคืนชีวิตขึ้นมาอีกข้าพเจ้าก็จะไม่ลุกขึ้นจากที่นี่เลยลักษณะที่ทรงนอนราบกับพื้นดังกล่าวนี้เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดในหนังสือพุทธคยาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จไปถึงที่ต้นโพนั้นเป็นเรื่องจริงเสด็จไปนมัสการมิได้เสด็จไปทำลายหรือตัดโค่นต้นพระศรีมหาโพธิ์ในประตูเข้าพระสถูปใหญ่สันจีก็มีภาพสลักไว้แสดงถึงการเสด็จไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระองค์พระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้สำคัญในพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ร่มโพ โดยเฉพาะที่ตำบลพุทธคยาถือเป็นเวชนียสถานหนึ่งในสี่แห่งคือเป็นที่ตรัสรู้หนึ่งที่ประสูติหนึ่งที่แสดงปฐมเทศนาหนึ่งและที่ปรินิพพานหนึ่งทั้งสี่แห่งนี้ค่ะพระเจ้าอโศกเสด็จไปนมัสการด้วยความเคารพและเพราะพระเจ้าอโศกนั้นเที่ยวที่พระศรีมหาโพธิ์ได้ดำรงคงอยู่สืบมาการเคารพต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระเจ้าอโศกข้างต้นนั้นน่าจะตรงกับที่เรียกอันสดางคับประนตคือพร้อมด้วยองค์แปดมีมือทั้งสองหน้าผากและอกนอนคว่ำเหยียดกายตรงบางท่านเรียกว่าท่าสูงสุมานคือเปรียบเหมือนท่าจระเข้นอนเคยเห็นภาพถ่ายคนศรีลังกากราบไหว้เคยเห็นภาพถ่ายคนศรีลังกากราบไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็นอนไหว้แบบนี้นะคะในทิเบตนะคะก็จะมีมันมีเขาอยู่ลูกหนึ่งนะคะเวลาเวลาจะขึ้นเขาเนี่ยเขาก็ต้องแบบนอนราบไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ขยับขึ้นไปนะคะก็คือใช้วิธีการเคารพแบบนี้นะคะกว่าจะขึ้นไปถึงยอดสูงของภูเขานี้นะคะอัสสชิเถระพระอัสสชิเถระเดิมเป็นพราหมณ์ต่อมาเมื่อพระสิทธัตถะทรงพระผนวดโกณฑัญญพราหมณ์ก็ได้ชวนให้ตามไปปรนนิบัติรวมกับพราหมณ์อีกสามคนเรียกว่าปัจจวัคคีเมื่อพระสิทธัตถะตรัสรู้แล้วก็ได้เสด็จไปเทศนาโปรดจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วออกประกาศพระศาสนาเช้าวันหนึ่งท่านออกบิณฑบาตที่เมืองราชคฤห์มีปริพาชกชื่ออุปติสสะเห็นการเดินที่สง่างามของท่านก็ชอบใจเมื่อพระอัสสชิเถระทำภัตกิจเสร็จแล้วอุปติสสะจึงเข้าไปถามว่าท่านเจ้าขาอาตมะมีชื่อว่าอุปติสสะปรารถนาจะทราบว่าเหตุใดร่างกายของท่านจึงดูผ่องใสยิ่งนักผิวพรรณก็บริสุทธิ์ท่านบวชในสำนักใดใครเป็นครูอาจารย์ของท่านและท่านชอบใจธรรมของใครพระอัสสชิเถระตอบว่าอุปติสสะพระมหาสมณศากยบุตรผู้เสด็จออกผนวดเป็นครูของเราเราบวชในสำนักของพระองค์และเราชอบใจธรรมะของพระศาสดาพระองค์นี้อุปติสสะก็ขอให้พระอัสสชิเถระแสดงให้ฟังเพราะอยากรู้พระอัสสชิก็ตอบว่าท่านเพิ่งบวชไม่รู้อะไรลึกซึ้งแต่พอจะกล่าวโดยสังเขปได้ว่าเยธัมมาเหตปภวาเตสังเหตังตถาคโตเตสัญจายโยนิโรธจะเอวังวาทีมหาสมโนแปลได้ว่าธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้าตรัสแห่งธรรมนั้นและตรัสความดับเหตุของธรรมนั้นพระมหาสมณะมีปรกติตรัสอย่างนี้อุบัติสาหรือสารีบุตรได้ฟังเพียงเท่านั้นก็บรรลุพระโสดาบันอสัทธะตามพุทธประวัติกล่าวว่าเมื่อพระสิทธัตถะทรงรับยาคาจากสูติพราหมณ์แล้วนะคะได้ทรงพระดำเนินไปในป่าสาละครั้นเสด็จไปถึงต้นอัสสัทธะซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ใบหนาพอที่จะคุ้มแดดบังฝนได้ก็ทรงหยุดหลวงวิจิตรวาทการได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าต้นอัสสัทธะไม่ใช่ต้นไม้ที่หาดูได้ง่ายๆในอินเดียในสมัยพุทธกาลก็คงหายากเช่นเดียวกันฉะนั้นเมื่อพระสิทธัตถะทรงพบต้นอัสสัทธะในป่าสาละจึงได้ทรงเลือกเป็นที่ประทับในอินเดียเรียกต้นอัสสัทธะอีกอย่างหนึ่งว่าปิบปิบละในภาษาบาลีเรียกว่าโพธิไทยเรียกตามภาษาบาลีแต่เขียนเป็นสองอย่างคือโพกับโพธิมีคำอธิบายว่าโพ ใบหรือโพบายคือต้นไม้จำพวกต้นโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แต่ไม่ได้มาจากต้นจริง ส่วนคำว่าโพธิอธิบายว่าต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประทับแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนท่านบัณฑิตคณุนาสลมากล่าวว่าอาสถพฤกษ์โพธิเป็นไม้ของเทพเจ้าในสวงสวรรค์ส่งลงมาปลูกเพื่อรองรับความเป็นพระพุทธเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะโคดม ตามคติความเชื่อของชาวฮินดูนิยมปลูกต้นโพคู่กับต้นมะม่วง ส่วนในเนปาลนิยมปลูกต้นโพคู่กับต้นไทร ชาวฮินดูเชื่อว่าพระเจ้าทั้งสามองค์คือพระศิวะพระวิษณุและพระพรหมสิงสถิตอยู่ที่ต้นโพฉะนั้นจึงเชื่อกันว่าเพียงได้สัมผัสบาปก็จะหมดไปหรือเพียงได้เพ่งมองดูอาการป่วยก็จะเบาบางลง บางทีจะเป็นด้วยเหตุนี้จึงมีผู้แปลชื่อต้นอาสถะว่าร่มรื่นชื่นชูใจคืออยู่ใต้ร่มไม้ก็เป็นสุข หรือในทางกลับกันแปลความร่มรื่นชื่นชูใจให้เป็นชื่อต้นไม้ว่าอาสถะก็เป็นได้ อาชีวกะลัทธิอาชีวกะแปลได้ว่าบุคคลผู้เลี้ยงชีวิตชอบหรือผู้แสวงหาอาชีพเป็นลัทธิเก่ามีมาก่อนพุทธกาลในราชสำนักก็ยกย่องนับถืออาจารย์ใหญ่ของลัทธินี้มีชื่อว่ามันคลิโคสาร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ